สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ KruWipha สอนคณิตนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะเกี่ยวกับความยาวนั่นเองเนาะอ่ะเราเปิดหนังสือเรียนนะคะแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ป สอง เนาะเล่มหนึ่งไปในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบห้านะคะหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าเด็กๆเปิดเปิดไปเลยนะคะหนึ่งร้อยสิบห้านะนะคะอุปกรณ์ของเราที่จะต้องใช้ก็จะมีดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะเตรียมให้พร้อมเลยเนาะอ่ะเราดูที่หน้าหนึ่งร้อยสิบห้านะคะเดี๋ยวครูวิจะเริ่มอธิบายเลยนะในหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยถ้าหลังจากที่ครูวิอธิบายเสร็จเด็กๆฟังในคลิปวิดีโอเสร็จนะเด็กๆไม่ต้องทำเพิ่มนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าเนาะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะก่อนที่เด็กๆจะทำงานทุกครั้งเลยนะคะเด็กๆจะต้องอ่านคำสั่งเสมอนะคะอ่านคำชี้แจงว่าเขาให้เราทำอะไรเนาะอ่ะเราดูข้อนี้นะคะ แสดงวิธีหาคำตอบ แสดงวิธีหาคำตอบนะคะมันเป็นโจทย์ปัญหาเนาะก่อนที่จะทำการแสดงวิธีหาคำตอบนะคะลืมหรือยังขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาของคุณครูเมื่อบทที่สองที่คุณครูได้ได้เคยได้เคยสอนไปก็คือหนึ่งนะคะเราต้องทำความเข้าใจโจทย์ก่อนใช่ไหมคะโดยการอ่านโจทย์แล้วก็ตีความโจทย์นะคะสองคือวางแผนเราก็มาวางแผนจากการอ่านโจทย์ตีความโจทย์แล้วเรามาวางแผนว่าโจทย์ข้อนี้เราจะใช้วิธีการดำเนินการยังไงเป็นวิธีบวกหรือเป็นวิธีลบนะคะต่อไปข้อที่สามถึงเป็นขั้นการลงมือทำ หรือการแสดงวิธีทำนะคะอยู่ในขั้นที่สามส่วนขั้นที่สี่ก็จะเป็นขั้นตรวจสอบนะคะตรวจสอบคำตอบว่าคำตอบที่เราได้นั้นสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะจริงหรือเท็จเนี่ยนะคะอ่ะเราจะดู ในข้อนี้เขาให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบใช่ไหมเราก็จะทำความเข้าใจโจทย์ก่อนโดยการอ่านโจทย์ค่ะอ่านโจทย์ทุกครั้งเลยนะคะ ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้ประดิษฐ์สิบเก้าเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตรใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ เด็กๆดูคำตรงนี้ค่ะคำว่าทั้งหมดคำสำคัญอยู่ตรงคำว่าทั้งหมด ทั้งหมด ก็แสดงว่านับรวมทั้งหมดใช่ไหม เป็นวิธี เป็นวิธีบวกนะคะขั้นตอนการวางแผนคือเป็นวิธีบวกเนาะข้อนี้เป็นวิธีบวกเพราะมันมีคำว่าทั้งหมดใช่ไหมคะอ่ะทีนี้คุณครูมีอีกอีกหนึ่งวิธีนะคะมาช่วยนักเรียน เขาเรียกอะไรล่ะ ช่วยในการเขียนแสดงวิธีหาคำตอบนะคะโดยถ้าเป็นบทที่สองคุณครูจะใช้สีใช่ไหมคะใช้สีสามสีในการขีดเส้นสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์บอกนะคะแต่ว่า รอบนี้คุณครูใช้เป็นการแบ่งวรรค แบ่งวรรคยังไงแบ่งวรรคแบบแบ่งวรรคแบบนี้ค่ะ นี่คือวรรคที่หนึ่ง ใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดงทำดอกไม้ประดิษฐ์สิบเก้าเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรนี่คือวรรคที่หนึ่ง วรรคที่สองคือใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตรและวรรคสุดท้ายคือใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่เป็นวรรคที่สามคุณครูแบ่งโจทย์ออกเป็นสามวรรคค่ะ จะสังเกตว่าวรรคที่สาม ซึ่งเป็นประโยคคำถาม จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะโจทย์ถามว่าใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามส่วนวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองนั้นก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกในหนังสือของนักเรียนมันจะมีกำกับไว้อยู่นะคะอ่ะ เรามาสู่ขั้นตอนของวิธีทำขั้นตอนของวิธีทำ จะต่างจากบทที่สองคือวิธีทำที่เราจะแสดงมันมีหน่วยความยาวกำกับอยู่มันมีหน่วยเมตรมีหน่วยเซนติเมตรเพราะฉะนั้นในบรรทัดเดียวกันกับวิธีทำเราจะเขียนหน่วยไว้ข้างบน เขียนหน่วยเมตร และหน่วยเซนติเมตรไว้ซึ่งเป็นหน่วยการวัดความยาวนะคะเขียนเมตรกับเซนติเมตรแยกไว้ข้างบน ตามจริงถ้าบทที่สองเราจะเขียนหน่วยต่อข้างหลังข้างหลังโจทย์ข้างหลังวิธีทำใช่ไหมคะแต่ว่า เรื่อง โจทย์ปัญหาในเกี่ยวกับความยาวนะคะมันจะมีหน่วยการวัดความยาวซึ่งอาจจะมีสองหน่วยหรืออาจจะมีหนึ่งหน่วยหรืออาจจะมีสามหน่วยเพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกในการแสดงวิธีทำนะคะเราจะใช้หน่วยกำกับไว้ด้านบนนะคะบรรทัดเดียวกับวิธีทำเนี่ยนะคะเด็กๆเขียนหน่วย หน่วยความยาวนะเขียนเมตรกับเซนติเมตรไว้ข้างบนนะคะ ไว้บรรทัดเดียวกับวิธีทำทีนี้ ข้อนี้ คุณครูได้บอกไปแล้วว่าทั้งหมด ทั้งหมดมันคือวิธีบวก นะคะทั้งหมดมันคือวิธีบวกการบวกลูกเราจะเอาเลขไหน เลขชุดไหนเป็นตัวตั้งก็ได้เพราะว่าการสลับที่กันของการบวกคำตอบมีค่าเท่ากันนั่นเองเนาะอ่ะคุณครูก็ยึดตามโจทย์เลยนะคะคุณครูนำวรรคที่หนึ่งมาเขียนก่อน โจทย์ปัญหาต้องเขียนข้อความด้วยนะคะอ่าต้องเขียนข้อความคุณครูนำวรรคที่หนึ่งมาก่อนเลยก็คือใบบัวใช้ริบบิ้นสีแดง ทำดอกไม้ประดิษฐ์สิบเก้าเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรนี่นะคะเมื่อเราเขียนหน่วยความยาวเมตรกับเซนติเมตรไว้ด้านบนแล้วเราไม่ต้องมาเขียนต่อด้านข้างนะคะนี่นะคะมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะอันนี้คือวรรคที่หนึ่ง เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่ามันเป็นวิธีบวกเราก็ใส่เครื่องหมายบวกลูกบวกด้วย วรรคที่สองเรานำวรรคที่สองมาเขียนนี่คือข้อดีของการแบ่งวรรค อ่าใช้ริบบิ้นสีเขียวทำใบไม้ ยี่สิบสามเมตรสิบเก้าเซนติเมตรนะคะ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะตั้งเลขให้ตรงกันเนาะ บรรทัดนี้ เป็นตัวบวกให้ขีดเส้นใต้ไปหนึ่งครั้งหนึ่งเส้นนะคะ ต่อไปวรรคที่สาม นะคะเพื่อที่จะหาคำตอบเราก็ใส่ข้อความเลย ใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมด คำว่าเท่าไรเราจะไม่เขียน ในขั้นตอนของวิธีทำเราจะไม่เขียนเพราะว่ามันเป็นคำถามแต่เราจะหาคำตอบเป็นตัวเลขอยู่แล้วเราก็เลยไม่เขียนนะคะ ต่อไปเราก็ดำเนินการบวกค่ะเอาแปดบวกเก้าก่อน เวลาบวกบวกจากหน่วย การวัดเซนติเมตรก่อนนะบวกจากหน่วยการวัดเซนติเมตรก่อน แล้ววิธีการบวกเลขก็เหมือนกันบวกจำนวนของบทที่สองเอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะคะหลักขวามือสุดบวกกันก่อนเป็นแปดบวกเก้า แปดบวกเก้าเป็น เท่าไหร่คะสิบเจ็ดใส่เลขเจ็ดทดเลขหนึ่ง ต่อไปขยับมาบวกหลักสิบ สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกตัวทดหนึ่งเป็น สี่ หลัก เขาเรียกหน่วยการวัดเซนติเมตรอ่ะจบแล้วได้คำตอบแล้วอ่ะเราก็มาหน่วยเมตรนะคะมาหน่วยเมตรหน่วยเมตรก็เหมือนกันเวลาบวกบวกบวกจำนวนปกติเลยนะคะ เอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักขวามือบวกหลักขวามือก่อนนะคะเก้าบวก สาม เก้าบวกสามเป็น สิบสองใส่เลขสองทดเลขหนึ่งต่อไปก็เอา หนึ่งบวกสอง เป็นสามบวกตัวทดหนึ่งเป็นสี่ เราได้คำตอบแบบนี้แล้วค่ะนี่คือบรรทัดคำตอบของเรานะ เราต้องขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะหนึ่งเส้นสองเส้นขีดเส้นใต้สองครั้งนะคะสองเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ เราได้คำตอบแล้วค่ะ อืม แค่นี้สิ้นสุดละเราได้คำตอบแล้วบรรทัดในสมุดของนักเรียนในหนังสืออ่ะมันจะเหลือหนึ่งถึงสองบรรทัดไม่เป็นไรปล่อยปล่อยมันว่างไว้แบบนั้นแหละค่ะนะคะปล่อยมันว่างไว้แบบนั้นเลยนะคะข้ามไปเลย ไม่ต้องพะวงว่ากังวลว่าเอ๊ะทำไมเขาให้บรรทัดมาเยอะจังเราเขียนได้แค่นี้ผิดแน่เลยไม่ใช่นะคะบางทีเขาให้บรรทัดมาเผื่อเผื่ออาจจะเป็นเราต้องเติมคำตอบหรือแล้วก็ เผื่อเนาะใช้คำว่าเขาให้มาเผื่อแล้วกัน ตอบไม่ครบบรรทัดไม่เป็นไรนะคะ บรรทัดมันจะเหลือสองบรรทัดหรือหนึ่งบรรทัดก็ปล่อยให้มันเหลือไปเนาะอ่ะ ในบรรทัดตอบตอบบตอบใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดจุดๆเมตรจุดๆเซนติเมตร เด็กๆคะบรรทัดนี้มันเป็นบรรทัดตอบขีดเส้นใต้สองเส้นเพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะต้องเป็นตัวเลข ไทยนะคะคำตอบของเราจะต้องเป็นตัวเลขไทยใช้ ใบบัวใช้ริบบิ้นทั้งหมดสี่สิบสองเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ประมาณนี้นะสำหรับข้อหนึ่งในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อต่อไปอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสิบหกคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูสองข้อเลยนะส่วนหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคุณครูจะให้เรานะคะ อ่าให้เราโชว์ฝีมือแก้โจทย์ปัญหาเองเนาะอ่ะดูหน้าหนึ่งร้อยสิบหกค่ะลูก หน้าหนึ่งร้อยสิบหกเป็นการวัดระยะทาง มี ตัวละครนะคะมาให้สามคนสามคนมีต้นข้าวใส่เสื้อสีชมพู อ่า ต้นน้ำเป็นผู้ชายใส่กางเกงสีแดงแล้วก็ต้นตาลนะคะเป็นผู้หญิงนะคะใส่รองเท้าสีชมพู อ่ะทีนี้เราดู เขาจะมีระยะทางมาให้ตรงนี้นะนี่นี่นี่ จากจุดที่ต้นข้าวยืนต้นข้าวยืนเนาะจุดที่ต้นข้าวยืนไปหาต้นน้ำเป็นระยะทางสิบเก้าเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วจากจุดที่ต้นน้ำยืน ไปหาต้นตาลเป็นระยะทางยี่สิบเจ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตรนะคะจุดที่ต้นตาลยืนไปหาต้นข้าวเป็นระยะทางสามสิบสองเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตร จากรูปคำถามนะข้อสองจากรูประยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล สั้นกว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาลเท่าไหร่ ระยะทางจากต้นน้ำก็คือเด็กผู้ชาย ตัวอวบๆคนเนี้ยอ่ามาถึงต้นตาลตรงนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตรสั้นกว่า ระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาลเท่าไหร่จากต้นข้าวมาถึงต้นตาลก็คือสามสิบสองเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตร สรุปก็คือเขาถามว่า แปลงเป็นตัวเลขเนาะแปลงเป็นตัวเลขเขาจะถามว่า ระยะทาง ระยะทางยี่สิบเจ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตรสั้นกว่าระยะทางสามสิบสองเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตรอยู่เท่าไหร่ อืม เขาถามว่าสั้นกว่าเท่าไหร่ ในคลิปที่ผ่านมาคุณครูอธิบายไปแล้วว่าการถามว่าสั้นกว่าเท่าไหร่ ยาวกว่าเท่าไหร่ เตี้ยกว่าเท่าไหร่ สูงกว่าเท่าไหร่ เป็นการเปรียบเทียบหรือเป็นการหาความต่าง เออ ถ้าเป็นการเปรียบเทียบหรือว่าเป็นการหาความต่าง ความต่าง มันจะใช้วิธี ลบนะ ใช้วิธีลบ ข้อนี้เราจะใช้วิธีลบ ทีนี้ ในบรรทัดวิธีทำก่อนที่จะแสดงวิธีทำนะคะ บรรทัดวิธีทำเราจะแยกหน่วยออกเป็นเมตรกับเซนติเมตร นะคะ เป็นเมตรกับเซนติเมตร เขียนหน่วยกำกับไว้บรรทัดเดียวกับวิธีทำเลยนะคะ ต่อไปเมื่อมันเป็นการลบลูก นี่นี่คือรายละเอียดของการลบที่ไม่เหมือนกับการบวกนะ การบวกเราจะเอาเลขอะไรเป็นตัวตั้งก็ได้คำตอบมีค่าเท่ากัน การสลับที่ของการบวกมีค่าเท่ากัน แต่ว่าการลบเราไม่สามารถทำได้ เราจะเอาเลขอะไรตั้งก็ได้ ไม่ได้นะคะ การลบเราจะต้องนำเลขมากเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นเลขมากของเราคือเลขนี้ สามสิบสองเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตร ซึ่งเป็นระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาล ระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาล สามสิบสองเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตรค่ะ ลบด้วย ระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล ยี่สิบเจ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตร บรรทัดนี้เป็นตัวลบให้ขีดเส้นใต้ไปหนึ่งเส้น ด้วยไม้บรรทัดนะ ทีนี้เราก็ทำการลบ ลบกันปกติเลย เริ่ม เริ่มลบจาก หน่วยความยาวเซนติเมตรก่อนนะคะ ลบจากหลักหน่วยคือขวามือสุดก่อน หลักหน่วยหลักขวามือสุดก่อนเนาะ สี่ลบห้า สี่ลบห้าลบไม่ได้ เพราะว่าสี่มีค่าน้อยกว่าห้าใช่ไหม เราก็ยืม นะคะ โอ้ อ่ะ ข้อนี้เราก็ พอดีคุณครู คุณครูโชว์สไลด์แบบไม่ได้แสดงวิธีการยืมให้ตรงนี้เนาะ ใช่ไหม โอ้ แสดงอยู่แต่ตรงนี้มันขึ้นก่อน โอเค ขอโทษนะคะ อ่ะ ตรงนี้บรรทัดที่สามจะเป็นระยะทางสั้นกว่า หมายถึงว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาล สั้นกว่าระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลเท่าไหร่ คุณครูย่อนะคะ ย่อเอา นะคำตอบยาวๆจะอยู่ในบรรทัดตอบ นี่คำตอบยาวๆจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คุณครูใช้วิธีการย่อนะคะ ย่อความเอา อ่ะ เรามาดู สี่ลบห้าลบไม่ได้นะคะ มายืม ยืมจากห้า มาเป็นสิบสี่ ห้าก็ไม่เหลือห้า ก็เหลือสี่ใช่ไหม หลักการบวกเหมือนบทที่สองเลย เอ้ย หลักการลบเหมือนบทที่สองเลยค่ะ ลบได้ปกติ ถ้าลบไม่ได้ก็ใช้การยืมนะคะ สิบสี่ลบห้านั้นเหลือเก้า วิธีการคิดคือเอาห้าไว้ในใจนับต่อไปให้ถึงสิบสี่เนาะ ต่อไปสี่ลบสาม สี่ลบหนึ่ง สี่ลบหนึ่งเหลือสาม อ่า ขยับมาฝั่งนี้นะคะ สามสิบสองลบยี่สิบเจ็ด ถ้าลบจากหลักหน่วยสองลบเจ็ดลบไม่ได้ก็ทำการยืมแต่ สังเกตนะคะ ทำไมหน่วยความยาวเมตร KruWipha ไม่ทำการยืมเหมือนหน่วยเซนติเมตรเพราะว่าจำนวนมันใกล้กันยี่สิบเจ็ดกับสามสิบสองมันใกล้กันค่ะ มันใกล้กันเราจะไม่ยืมนะคะมีค่าเท่าเดิมใช้วิธีการคิดลัดนับเอา เออมันจะเป็นวิธีโบราณโบราณหน่อยเนาะเราก็เอายี่สิบเจ็ดไว้ในใจเอาตัวเลขไว้ในใจเอายี่สิบเจ็ดไว้ในใจแล้วนับต่อไปให้ถึงสามสิบสอง ยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก็เป็นห้าฉะนั้นสามสิบสองลบยี่สิบเจ็ดเหลือห้าครูจะไม่ยืมเหตุผลเพราะมันเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกัน นะคะเราก็จะลดขั้นตอนโดยการนับ เพิ่มหมายถึงว่าเอาเลขเอาเลขน้อยไว้ในใจแล้วนับต่อไปให้ถึงเลขมาก ประมาณนี้เราได้คำตอบแล้วให้เราขีดเส้นใต้ไปสองเส้นเพราะว่าบรรทัดนี้เป็นบรรทัดตอบแล้วเราก็นำคำตอบมาตอบเป็นตัวเลขไทยในบรรทัดตอบตระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาลสั้นกว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นตาลห้าเมตร สามสิบเก้าเซนติเมตรแบบนี้เนาะ นะถ้าสมมุติว่าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปเด้อดูคลิปคุณครูแล้วย้อนกลับไปดูใหม่ อ่ะข้อ ตัวอย่างสุดท้ายนะนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสิบหกข้อที่สามเดี๋ยวคุณครูจะให้เราโชว์ฝีมือในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดข้อสี่ข้อห้านะคะอ่ะเราดูข้อที่ สามนะคะข้อที่สาม รูปเดิมเลยนะคะระยะทางเท่าเดิมเป็นรูปเดิมคำถามถามว่าจากรูประยะทางจากต้นข้าวนี่เด็กหญิงต้นข้าวเสื้อสีชมพูไปถึงต้นน้ำรวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล เป็นเท่าไหร่ นี่ตรงนี้มันมีคำนี้เลยคำว่ารวมกับ นี่รวมกับไม่มีใครพลาดแน่นอนเนาะรวมกับเป็นวิธีหาร อ้าวไม่ใช่รวมกับก็เป็นวิธีบวกนะคะรวมกับเป็นวิธีบวกไม่มีใครพลาดหรอกเนี่ยตรงเนี้ยนะคะอ่ะทีนี้ ขั้นตอนของการแสดงวิธีทำลูกขาเราก็จะมีการแยกหน่วยการวัดความยาวออกเป็นเมตรกับเซนติเมตรค่ะเพื่อสะดวกในการแสดงวิธีหาคำตอบนะคะต่อไป เราก็ ยึดตามโจทย์เลยเนาะเพราะว่าการบวกเราจะเอาเลขไหนเป็นตัวตั้งก็ได้เพราะว่าคำตอบมีค่าเท่ากันการสลับที่ของการบวกคำตอบมีค่าเท่ากันแต่ครูจะยึดตามโจทย์เนาะครูยึดตามโจทย์เลยนะคะ ระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำค่ะ ระยะทางจากต้นข้าวเสื้อสีชมพูไปถึงต้นน้ำกางเกงแดงก็จะเป็นสิบเก้าเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรเมื่อกี้มันมีคำว่ารวมกับก็เป็นวิธีบวก อืมรวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล ระยะทางจากต้นน้ำกางเกงสีแดงมาถึงต้นตาลรองเท้าสีชมพูก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด เมตร สิบห้า เซนติเมตร บรรทัดนี้เป็นบรรทัดตัวบวกให้ขีดเส้นใต้ไป หนึ่งเส้น นะคะ แล้วคำตอบของเราก็จะเป็น ระยะทางรวมกันเป็น อันนี้คุณครูใช้วิธีการย่อความเอานะคะ อ่า ย่อความเอา ซึ่งถ้าไม่ย่อคำคำคำถามมันค่อนข้างยาว เดี๋ยวมันเขียนไม่พอนะคะ ตรงเนี้ยบางข้อมันยาว นักเรียนสามารถย่อความได้ ย่อให้ได้ใจความสำคัญนะเนาะ ย่อได้ แล้วก็นักเรียนสามารถถ้าแบบไม่รู้จะย่อยังไงแล้วค่ะคุณครู หนูย่อไม่ได้ หนูย่อความไม่เก่ง ใช้วิธีการ ใช้เทคนิคการเขียน ให้ตัวหนังสือเรามันเล็กนะคะ หรือ ตีเส้นเป็นสองบรรทัดแล้วเขียนได้คุณครูอนุโลมนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็ทำการบวกใช่ไหมคะแปดสิบห้าบวกสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบนะ ตรงนี้คือหนึ่งร้อยเซนติเมตรได้แล้วมาที่หน่วยเมตร เก้าบวกเจ็ดเป็น สิบหกใส่หกทดหนึ่ง อ่า หนึ่งบวกสองเป็นสามบวกตัวทดหนึ่งเป็นสี่ใส่สี่ บรรทัดนี้ตอบแล้วให้ขีดเส้นใต้ไปสองเส้น แบบนี้ค่ะ แต่แต่แต่เราจะตอบว่า สี่สิบหก เมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร ได้ไหม ก็ได้ แต่มันยังไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะว่าตรงนี้ค่ะลูก หนึ่งร้อย เซนติเมตร ตรงนี้สามารถ ปัดเป็นหน่วยเมตรได้จาก มาตราการวัดตรงนี้เลยค่ะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ตรงนี้เท่ากับ หนึ่ง เมตร เราก็ปัดมาเป็นหน่วยเมตรได้ จาก สี่สิบหก ก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบเจ็ด เวลาตอบเราก็ตอบ สี่สิบเจ็ด เมตร ตอบว่าระยะทางจากต้นข้าวไปถึงต้นน้ำรวมกับระยะทางจากต้นน้ำไปถึงต้นตาล สี่สิบเจ็ด เมตร เราปัดมาแล้วหน่วยเมตรเราไม่เหลือ เอ้ย หน่วยเซนติเมตร เราไม่เหลือแล้ว เราก็ไม่ต้องเติมค่ะ ก็ปล่อยว่างไปเลยนะคะ มันไม่มีเราก็ไม่ต้องเติม ก็ปล่อยว่างไปนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่สิบเจ็ด เมตร สี่สิบเจ็ด เมตร มาจากตรงไหน มาจากตรงนี้ค่ะ มาจาก หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร ก็ปัดมาจาก สี่สิบหก ก็กลายเป็น สี่สิบเจ็ด ตรงเนี้ยปัดแล้วก็เหลือศูนย์ โอเคนะ ไม่งงเด้อ อ่ะ ก็วันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่าง สาม ข้อเนาะ ใช้เวลาพอสมควร ก็ให้เด็กๆฝึกฝนเองนะคะ ในแบบฝึกหัด ฝึกทำเยอะๆ ถ้าไม่เข้าใจนะลูก ให้เปิดย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ ดูหลายๆรอบก็ได้เนาะนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็เปิดย้อนศึกษาเองค่ะ มัน มัน มันก็มีความยากแหละ แต่ว่าไม่เกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนนะคะ อ่ะ ฝากไว้แค่นี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ